สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อ SITTISAK KIM-IM ครับ อยู่โรงเรียนคงคารามจังหวัดเพชรบุรีครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรีครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการขอเลื่อนวิทยาฐานะ ในวสิบเจ็ดบวก PA นะครับ ที่มาของ ปัญหาและแรงบันดาลใจนะครับในการทำ คลิปนะครับ หลังจากที่ มีการได้สอนเสร็จแล้วนะครับ ที่มานะครับที่มาคลิปที่มาก็คือทราบกันอยู่นะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ได้มีการ ใส่ร้ายปล่อยเฟคนิวแล้วก็ มีข้อมูลที่บิดเบือนมากมายในโลกอินเทอร์เน็ต นะครับทำให้ วัยรุ่นและเยาวชนนะครับ มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และก็มีทัศนคติที่ไม่ค่อยจะดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมจัดทำขึ้นมาก็ถือว่าเป็นประเด็นท้าทายนะครับ เพราะว่าทำในเรื่องของพระมหากษัตริย์โดยตรง นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อชาติไทย บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการพัฒนาชาติไทย นะครับ โดยตรงเลยครับ นะฮะ ใน หน่วยการเรียนรู้ที่ว่าไปดังกล่าวนะครับ ก็ได้จัดทำแผนการเรียนรู้ขึ้นมาหนึ่งแผนนั่นก็คือในเรื่องของโครงการในพระราชดำริ ของรัชกาลที่เก้า นะครับ ก็ โดยส่วนตัวนะครับ จบเอกประวัติศาสตร์รามคำแหง แล้วก็ได้เข้ามาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ สภาพปัญหาก็คือ วัยรุ่นเยาวชนนะครับ หรือนักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจที่ คลาดเคลื่อน หรือเข้าใจผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ซึ่งส่งผลให้ผมเนี่ย มีแรงบันดาลใจในการหยิบทำเรื่องนี้ขึ้นมา ก็มีความหนักใจอยู่พอสมควรว่า เด็กนักเรียนจะให้ ความร่วมมือหรือ ตั้งใจเรียนในเรื่องที่ผมจะสอนหรือเปล่า นะครับ ก็ เกินคาดครับ จากที่แรกเราคิดว่าเฮ้ย พอเราพูดถึงสถาบันเนี่ย นะ มันเด็กนักเรียนคงคิดว่าเฮ้ยครูคนนี้นี่เป็น หน้าเป็นขนมหวานบางชนิดลอยมาเลยนะครับ ก็ ก็หนักใจ นะครับ ก็หนักใจ นะ แต่สิ่งที่ได้นั่นก็คือเด็กหลายคนนะครับ มีความรู้มีความเข้าใจในโครงการในพระราชดำริ นะยกตัวอย่างเช่นในชั่วโมงที่ผมสอนเนี่ยผมเอารูปภาพของโครงการในพระราชดำริเนี่ย มาสองรูปภาพ นะครับแล้วก็เปิดรูปภาพให้นักเรียนได้ได้ชม ภาพแรกเป็นภาพเกี่ยวกับ เครื่องบินที่กำลังโปรย สารเคมีบนท้องฟ้า เด็กนักเรียนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถที่จะตอบได้ว่าภาพดังกล่าว เป็นภาพ เกี่ยวกับโครงการฝนหลวง นะครับ และก็อีกภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพมุมกว้างที่ผมเอาขึ้นมาก็คือเป็นภาพมุมกว้าง เป็นภาพของโครงการ ประตูระบายน้ำคลองลัดโพ ภาพนี้เด็กหลายคนค่อนข้างที่จะงงว่า เอ๊ะมันคือโครงการเกี่ยวกับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า นะครับแต่แต่ก็มีเด็กบางคนนะครับ ในห้อง ซึ่งถือเป็นส่วนน้อย พอจะเข้าใจและทราบว่าภาพนี้เนี่ย มันเป็นภาพเกี่ยวกับโครงการพระราชดำรินะครับเกี่ยวกับประตูระบายน้ำคลองลัดโพ นะฮะ ผมก็มีความดีใจที่ ที่เด็กมันสามารถที่จะ มีความรู้มีความเข้าใจซึ่งจุดประสงค์เนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็คือหนึ่ง นะครับ ผู้เรียนนะครับนักเรียนสามารถ อธิบายความหมายของโครงการในพระราชดำริ ได้ สองนะครับนักเรียน สามารถที่จะ วิเคราะห์ความสำคัญของโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้ นะครับ นะ และที่สามนะครับนักเรียนเห็นคุณค่านะครับเห็นคุณค่า ความสำคัญ นะครับเห็นคุณค่าความสำคัญของโครงการในพระราชดำริ นะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ นักเรียนสามารถทำ mind mapping ได้ครับ นะครับนักเรียนสามารถอธิบาย นะครับความหมายของโครงการในพระราชดำริ ที่นักเรียนจับฉลากได้ ว่ามันเป็นโครงการที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไร นักเรียนใช้ สื่อโซเชียลใช้สมาร์ทโฟนค้นหาข้อมูลได้นักเรียนได้ทราบ แล้วก็อธิบายได้ โดยการนำเสนอหน้าห้อง นะครับ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ ความสำคัญของโครงการในพระราชดำริได้ยกตัวอย่างเช่นใบงานที่ได้รับชมนะครับ โจทย์จะถามว่าให้นักเรียนวิเคราะห์โครงการในพระราชดำริของกลุ่มนักเรียนมีประโยชน์ในด้านต่อไปนี้อย่างไร เช่นด้านชุมชน ด้านสังคมนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ เนี่ยครับช่วยกันคิดวิเคราะห์ออกมาว่ามันมีประโยชน์ยังไง แล้วก็จะมีคำถามปลายเปิดว่านักเรียนมีความคิดอย่างไร กับโครงการในพระราชดำริของกลุ่มนักเรียน ตัวนี้เนี่ยจะจะเสนอให้ผู้เรียนนั้นได้ใช้ความคิดของตัวเองเนี่ยใส่เข้าไป นะครับ นี่ก็คือ อผลงานของนักเรียนนะครับ ซึ่ง ผมก็จะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มละห้าคนได้ทั้งหมดแปดกลุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นกิจกรรมภายในห้องเรียน แล้วก็จะมี Mind Mapping อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งออยู่ในคลิปการสอนไปที่เรียบร้อยแล้ว มีการนำเสนอหลังจากการสอนด้วยนะครับ ซึ่งท่านคณะกรรมการคงได้รับชมไปแล้วนะครับ ส่วนภาระงานนะครับ ชิ้นงานภาระชิ้นงานต่างๆเนี่ย ที่ให้เด็กนักเรียนทำนะครับ ภาระชิ้นงาน นั่นก็คือโครงงานครับ โครงงานห้าบท นะครับทำให้ทำเป็นโครงงานห้าบท เพื่อนักเรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าและนักเรียนสามารถที่จะ ถ่ายทอดออกมาได้โดยรูปแบบของโครงงานทำได้ครับ ทำได้ นะครับ นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโครงการฝนหลวงนะครับ โครงการ แหลมผักเบี้ยในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โครงการดอยคำนะฮะ โครงการฝายชะลอน้ำ โครงการพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับ โครงการช่างหัวมันนะฮะ โครงการแก้มลิง นะโครงการแก้มลิงและสุดท้ายก็จะเป็น โครงการคลองลัดโพ นะครับ นักเรียนสามารถที่จะ บรรลุจุดประสงค์ที่ผมได้กำหนดเอาไว้สามารถอธิบายได้ สามารถวิเคราะห์ได้ และก็เห็นคุณค่าความสำคัญของโครงการในพระราชดำริ ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือนักเรียนมีทัศนคติ นะครับที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ได้รู้ว่าพระองค์เคยทำอะไรมาบ้าง นะครับเพื่อแผ่นดินที่เรายืนอยู่ ยอมสละ นะครับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการจัดทำ โครงการในพระราชดำริหลายๆโครงการใช้ราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้ประชาชนในประเทศมีความอยู่ดีกินดี นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะฮะอย่างน้อยๆก็อยากจะให้ ระลึกถึงพระองค์บ้างนะครับว่าได้ ทำอะไรไว้ให้กับแผ่นดินไทยบ้างซึ่งพระองค์นั้นถือเป็นต้นแบบนะครับของการทำความดีปิดทองหลังพระ โดยที่ ไม่หวังสิ่งตอบแทน นะครับเพื่อให้ ประชาชนคนไทยกินดีอยู่ดี นะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้มีความเข้าใจในโครงการพระราชดำริเพิ่มมากขึ้น นะครับมีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในคลิปนี้กับผมก็ต้องขอจบคลิปของที่มาของปัญหาและประเด็น แรงบันดาลใจนะครับเพียงเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่ติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ